โสดแล้วสวยปังมาก ติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์ภาพออกกำลังกายผอมเป๊ะปังหลังเลิกอดีตสามีหนุ่มศรราม ต้องบอกเลยนะครับเรื่องราวที่ผ่านมาสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นก็หนักหนาสาหัสนะครับ หลังเนี่ยศรรามได้ออกมาประกาศหย่าอย่างชัดเจนนะครับทำให้เธอต้องออกจากบ้านแล้วก็ไปหาเงินชดใช้หนี้กับเจ้าหนี้นะครับรวมถึงไม่ให้เจอน้องวีจินะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เจอไปแล้วนะ2ครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนะครับหลังไปเจอลูกสาวน้องวีจินะครับพร้อมระบุแคปชั่นว่าวีจิตัวน้อยของแม่จ๋ามันคือที่สุดของชีวิตคือลูกจริงๆขอบคุณพี่หนุ่มนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกความเมตตาเอ็นดูวีจิขอบคุณสังคมที่ให้โอกาสให้อภัยติ๊กนะคะวันนี้มีความสุขมากๆที่สำคัญขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกคนและล่าสุดนะครับหลังจากที่สามีได้อนุญาตได้เจอลูกเป็นครั้งที่2นะครับหลังเลิกกันอย่างเป็นทางการนะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้ออกมาโพสต์รูปออกกำลังกายซึ่งงานนี้เอาชาวเน็ตแห่โฟกัสที่หุ่นสวยเป๊ะปังมากทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ว่ายิ่งโสดก็ยิ่งสวยเป๊ะปังมากเลยทีเดียว หุ่นเป๊ะปังแบบนี้ไม่รู้ว่ามีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเธอบ้างหรือเปล่านะไงก็รอดูอนาคตของติ๊กบิ๊กบราเธอร์กันต่อไป มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน